สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพลอยมีคอลลาเจนของพาดาโซ่นะคะ มาแนะนำเพื่อนๆกัน จะบอกว่าคอลลาเจนตัวนี้นะคะ ดีมากเลยนะสำหรับใครที่ไปทะเลหรือออกแดด แล้วผิวคล้ำเสียนะคะ ตัวนี้สามารถช่วยได้แล้วก็ช่วยได้ดีด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ไม่คาวทานง่าย แล้วก็หวานหอมอร่อยมากๆ คือพลอยลองทานแล้วแล้วมันอร่อยจริงๆ คือปกติแบบเป็นคนทานคอลลาเจนยากแล้วก็ค่อนข้างเลือกพอสมควรนะคะ เพราะว่าบางตัวนี่แบบ คาวแบบ กินไม่ได้เลยจริงๆนะคะ นี่ตัวนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบสตรอเบอรี่อยู่แล้ว เชื่อว่าสาวๆหนุ่มๆหลายคนนะคะ ชอบนะ สามารถทานได้คืออร่อยมาก อันนี้ชงเอาไว้นะคะ ระหว่างชงก็เลยมา ถ่ายคลิปมาบอกเพื่อนๆก่อนนะคะ ว่าคอลลาเจนตัวนี้เนี่ยแนะนำนะคะของพาดาโซ่นะคะ มันโอเค ดีเลิศประเสริฐศรีนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองทานกันดูนะคะ นี่ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นซองๆเป็นซองเล็กๆนะคะ สามารถที่จะพกพา ไปทานที่ไหนก็ได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ เขา นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ใน1ซองเนี่ยมีมากถึง 10,000 มิลลิกรัมเลยนะคะ คอลลาเจนเข้มข้นมาก สำหรับใครที่ผิวคล้ำเสียแล้วก็หน้าเป็นรอยเป็นสิวอย่างเงี้ย เนี่ย สิวเพิ่งขึ้นนะคะประจำเดือนมา ก็สามารถช่วยได้นะคะ ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆมีตัวช่วยที่ดีๆอย่างนี้นะคะ เก็บเอาไว้ใกล้ตัว และที่สำคัญไปไหนก็อย่าลืมพกไปด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับคอลลาเจนของพาดาโซ่นะ ยังไงพลอยขอตัวไปดื่มคอลลาเจนให้หมดก่อนนะคะ บ๊ายบาย